You make me feel so.
<laughs> สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ Kick Off นะครับผมเย่ โอ้โหเป็นยังไงบ้างทุกคนนะครับก็กลับมาในสภาวะปกติแล้วซึ่งต้องบอกว่าพิเศษกว่าเดิมด้วยนะครับผมก็อย่างที่น่าจะเห็นกันในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะว่าว่าประมาณช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คอมมันเสียนะครับทำให้ไม่สามารถมาไลฟ์สดแบบเดิมได้แล้วก็รวมไปถึงไม่สามารถที่จะมาทำคลิปแบบนี้ได้ด้วยมันก็ต้องแบบไลฟ์ผ่านโทรศัพท์อะไรธรรมดาไปแหละเนาะมันก็เกรงใจทุกคนมากๆแล้วมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ด้วยนะครับผมแต่วันนี้ผมกลับมาแล้วพร้อมกับการลงทุนครั้งใหญ่ของผมนะครับยังไงก็ช่วยทุกคนเอ่อเรียกว่าไงรบกวนทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้กลับมาเต็มที่แน่นอนนะครับผมโอเคก็เหมือนเดิมนะครับในวันนี้นะฮะจะเป็นรายการ Kick Off นะครับรายการที่เราจะมาวิเคราะห์พรีวิวก่อนเกมในสัปดาห์นั้นๆกันนะครับผมโดยในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาวิเคราะห์ในเกมของที่อาร์เซนอลนะฮะจะต้องบุกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีเด็ดตัวแสบตัวอันตรายตัวน่ารำคาญของเราเลยก็ว่าได้นะครับกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะฮะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับพี่ๆคนไหนนะฮะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณมากๆนะครับผม โอเค มา วันนี้นะครับ Kick Off ในรูปแบบปกติโหคิดถึงมากเลยทุกคนผมคิดถึงทุกคนในรูปแบบนี้มากนะครับปกติมันต้องมาไลฟ์โทรศัพท์มันลำบากเนาะเออโอ้นะครับโอเคมาเราบ่นกันพอแล้วนะครับผม <laughs> ก็ในวันอาทิตย์นี้นะครับเวลาสองทุ่มตรงนะครับอาร์เซนอลเรานะครับมีโปรแกรมจะต้องบุกไปเยือนเซนต์แมรี่ของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมโดยเป็นเกมพรีเมียร์ลีกเนาะก็เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่าดูสถิติกันหน่อยแล้วกัน มายังมายัง ขอสักครู่นะครับอ่านี่นี่เป็นไงทำเหมือนรายการสดนะฮะจริงๆเป็นคลิปนะครับ <laughs> นะครับก็สถิตินะครับพบกันทั้งหมดสี่สิบหกครั้งนะฮะอาร์เซนอลชนะไปได้ทั้งหมดถึงยี่สิบห้าครั้งนะครับผม เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะแปดครั้งนะครับผมเสมอกันทั้งหมดสิบสามครั้งสถิติเจอกันนะครับผมสามนัดหลังสุดเอาเป็นห้านัดเลยก็แล้วกันนะครับผมอาร์เซนอลชนะไปหนึ่งชนะสองเท่านั้นเองนะครับเออชนะสามนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแต่ว่านัดที่พ่ายแพ้นี่ก็คือนัดที่ต้องบอกว่าเจ็บปวดเจ็บแสบมากๆก็คือนัดช่วงท้ายฤดูกาลของเมื่อปีที่แล้วนะครับที่อาร์เซนอลเราเนี่ย กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับกำลังขับเคี่ยวพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเลยแต่ก็ต้องมาสะดุดพลาดแพ้ไบรตันใช่ไหมแพ้พาเลซแล้วก็รวมถึงแพ้เซาท์แฮมป์ตันด้วยในตอนนั้นซึ่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยในวันนั้นเนี่ยขอ tribute ถึงขอย้อนถึงนิดนึงก็คือถ้าจำกันได้วันนั้นเนี่ยส่วนตัวผมผมมองว่าทีมเราเล่นดีมากๆนะครับเล่นดีมากๆทั้งระบบวิธีการการเข้าทำต่างๆดีมากครองเกมได้หมดสร้างโอกาสได้เยอะเพียงแต่ว่า เซาท์แฮมป์ตัน แม่งโกเหนียวนะครับเฟเซอร์ฟอสเตอร์วันนั้นเหนียวมากนะครับเหนียวมากๆรวมไปถึงแบบอ่ะเกมรุกเองแล้วเราอาจจะไม่คมเพียงพอด้วยแต่หลักๆใหญ่ๆเลยเนี่ยต้องให้เครดิตก้อนโตๆไปทางเฟสเตอร์เฟสเตอร์เลยเออฟอสเตอร์เฟสเตอร์เลยนะครับผมซึ่งวันนั้นยอดเยี่ยมมากๆกับฟอสเตอร์เฟสเตอร์นะครับผมทีนี้ เรามา ดูในส่วนของอัปเดตความพร้อมกันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขอปิดอันนี้ไว้ก่อน นะครับ ปึ๊บอ่า อัปเดตความพร้อมนะครับอาร์เซนอลเราในวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีสภาพความพร้อมที่ โอเคโอเคมากๆเลยนะครับผมเมื่อเมื่อกลางสัปดาห์เรานะครับเมื่อวันพฤหัสเราก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะ พี เอส วี ไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับโดยในวันนั้นเราก็มีการ rotation นักเตะหลายต่อหลายตำแหน่งนะครับทุกคนหลายหลายตำแหน่งเลยนะครับอย่างที่เราเห็นกันมีตัวจริงลงเล่นเพียงแค่สี่คนนะครับนักเตะอย่างซาลิบาเบนไวท์แรมเดลปาเต้เนี่ยได้พักหมดเลยนะครับผม นักเตะที่ยังต้องบอกว่าไม่พร้อมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีแค่สองคนก็คือโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่กับเอมิลสมิธโรนะครับส่วนซินเชนโกเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเช็คความฟิตซึ่งส่วนตัวผมมองว่าโอเคอาจจะยังไม่พร้อมในเกมนี้หรอกซึ่ง ต่อให้เรียกว่าไงถ้าหากว่าเขากลับมาได้แล้วก็ตามแต่แต่ยังไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็อยากให้พักนะอยากให้ save เอาไว้ก่อนนะครับผมซึ่งมันก็มีทั้งโทมิมีทั้งเทียนี่ที่มันยังพอเล่นได้อยู่ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับก็เลยตีเป็นว่าไม่พร้อมสามคนก็แล้วกันนะครับผมส่วนของทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้หนักนะครับมีนักเตะผู้เล่น เอ่อมีนักเตะนะครับบาดเจ็บเพียงแค่สี่คนนะครับสี่คนแต่ว่าที่บอกว่าหนักเพราะว่าทั้งสี่คนนี้ถือว่าเป็นตัวหลักตัวจริงกันได้ทั้งหมดเลยนะครับผมคนแรกก็คือโรมิโอลาเวียนะครับไอ้ลาเวียเนี่ยคนนี้เป็นกองกลางดาวรุ่งจากเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องบอกว่าต้นฤดูกาลเนี่ยเล่นดีมากๆนะครับเล่นดีแบบกำลังฟอร์มดีกำลังฉายแสงเลยนะครับก็มีอาการบาดเจ็บไปซึ่งว่าลาเวียเนี่ยนะครับก็ต้องเช็คความฟิตอีกทีนึงว่าจะพร้อมลงสนามไหมนะครับผมแต่ว่าอีกสามคนเนี่ยก็คือบาดเจ็บแน่ๆลงไม่ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือนะครับคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแบ็คขวาที่เล่นซ้ายก็ได้เล่นขวาก็ได้แบบสุดเก่งเลยนะครับ ติโน่ลิฟลาเมนโตแบ็คขวาดาวรุ่งที่มาแรงอีกเหมือนกันอีกหนึ่งคนนะครับผมรวมไปถึงเบลล่าคอชแชปกองหลังที่ต้องบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตามองมากๆของเซาท์แฮมป์ตันนัดที่มานัดที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาเนี่ยคอชแชปนี่ถือว่าเล่นดีมากแล้วก็ได้รับคำชมเยอะมากๆนะครับผมแต่ตอนนี้เขาก็บาดเจ็บไปแล้วนะครับขาดสี่ตัวแต่เป็นตัวหลักหมดเลยหมดเลยนะครับผม ทีนี้เรามาในส่วนของคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นกันก่อนกันแล้วกันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะฮะเซาแธมป์ตันนะครับผมผู้รักษาประตูก็คิดว่าน่าจะเป็นบาซูนูนะครับผมผู้รักษาประตูดาวรุ่งคนใหม่นะครับแบ็กซ้ายเป็นโรมันเปโรนะครับผมกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลิซูคู่กับเซริต้าชานะครับผมแบ็กซ้ายนี่ฮูสกอร์เขียนว่าเป็นอาร์มสตรองเลยนะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสจวตอาร์มสตรองนะครับที่ต้องหุบตัวเองลงมาเล่นนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ที่ผมมองว่าเสียหายมากนะครับผมกับอาร์มสตรองนะครับผมทางขวานะครับเอ่อฮูสกอร์บอกว่าน่าจะเป็นโจอาริโบนะครับผมส่วนกองกลางนะครับน่าจะเป็นเจมส์วอร์ดพาวกับเอ่อโมฮัมเหม็ดเดียโลนะครับผมซึ่งจริงๆเขามีแมตต์เลนไนน์ด้วยแต่ว่าแมตต์เลนไนน์เนี่ยยืมตัวมาจากเราไงไม่สามารถลงได้นะครับผมแล้วก็ปีกขวานะครับเขามองว่าอาจจะเป็นเอลยูนูซี่นะครับผมเอลยูนูซี่แล้วก็หน้าเป้าสองคนนะครับเป็นเชอดัมกับอดัมอันสตองนะครับผมส่วนของฝั่งอาร์เซนอลเรานะครับผู้รักษาประตูก็ชัวร์ว่าต้องกลับมาเป็นแรมเดลแน่นอนนะครับแบ็คขวาเป็นเบนไวท์นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ต้องเป็นวิลเลียมซาลิบาคู่กับกาเบรียลบากาเยสที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปเมื่อคืนนี้นะครับผมแล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นโทมิหรือว่าจะเป็นเทียนี่ซึ่งส่วนตัวผมผมแอบเชียร์อยากให้เป็นเทียนเทียนี่นะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ โทมิเล่นเต็มมาเลยเก้าสิบนาทีในเกมที่ผ่านมานะครับเล่นเต็มเลยเก้าสิบนาทีในเกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผมมองว่า เกมเซาแธมป์ตันเนี่ยเราน่าจะดูเหนือกว่าซึ่งถ้าเราเหนือกว่ามันก็แปลว่าเราอาจจะต้องมีการครองเกมทำเกมบุกใส่เขาเยอะซึ่งเทียนี่เนี่ยอาจจะตอบโจทย์อาจจะขึ้นไป support ตรงนี้ได้ดีมากกว่าโทมิก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเทียนี่ก็แล้วกันนะครับผมกองกลางก็แน่นอนว่าเบอร์หกก็ต้องเป็นโทมัสปาเตนะครับผม กองกลางเบอร์แปด สองคนนะครับก็เป็นขวาเป็นโอเดกะนะครับซ้ายเป็นกระดิษชาก้านะครับแล้วก็สามประสานเกมลุกนะครับก็มาตินเนลลี่เชซุสแล้วก็บุคโยซาก้าแน่นอนก็ต้องเป็นชุดหลักชุดนี้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาในส่วนของ คาดการณ์รูปเกมไหมคร่าวๆนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้มันเป็นเกมที่สำหรับผมแล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะสำหรับกับหลายๆคนเลยนะครับกับแฟนอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเกมที่แฟนอาร์เซนอลหลายคนเนี่ยรอคอยแน่นอนทุกคนเพราะว่า เมื่อปีที่แล้วเซาแธมป์ตันมันมันเป็นหนึ่งในสามทีมนะครับร่วมกับพาเลซแล้วก็ไบรตันที่ทำเราเจ็บแสบมากคือปีที่แล้วเราเล่นดีมาก นะครับกำลังจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วแล้วก็มีความผิดพลาดซึ่งสามเกมนั้นก็มีเซาแธมป์ตันอยู่ด้วยซึ่งในเกมวันนั้นที่เจอเซาเนี่ยผมจำบรรยากาศหลังเกมวันนั้นได้ดีนะครับจำได้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งผม ค่อนข้างที่จะ เสียใจกับเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมรู้สึกว่าคือผมต้องบอกกันว่าผมเนี่ยเข้าใจนะครับเข้าใจทุกคนว่าในวันนั้นเนี่ยมันแพ้และมันเสียหายอย่างหนักต่อภาพรวมในฤดูกาลในช่วงนั้นๆ กำลังลุ้นอยู่ลุ้นที่สี่ที่สามที่สี่กันอยู่อยู่อยู่ดีคุณมาพลาดแบบนี้มันเสียหายหนักมาก ผมเข้าใจบรรยากาศในหลังเกมวันนั้นแต่ส่วนหนึ่งคือที่ผมที่บอกว่าเสียดายก็คือผมเสียดายทีมที่ วันนั้นผมมองว่าทีมเราเนี่ยไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้น ไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นในทางกลับกันผมมองว่าเราก็ยังเล่นดีด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าผลสกอร์หรือผลลัพธ์ในวันนั้นเนี่ยมันมาปิดบังทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกมตลอดเวลา เก้าสิบ นาทีเราโดนยิง เราโดนยิงเพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม นาทีที่เราอาจจะเล่นเล่นไม่ดีถึงขั้นพลาดโดนยิงแต่กว่า แปดสิบ นาทีที่เหลือในเกมเนี่ยผมมองว่าเราเราทำได้ดีกว่าเซาแธมป์ตันทั้งนั้นเลยแต่มันกลายเป็นว่า คนไปโฟกัสส่วนน้อยนิดนึงซึ่งผมเข้าใจอย่างที่บอกผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่มันสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นความเสียดายมากกว่าเสียดายที่ ทีมต้องโดน underrate แบบนั้น ในวันนั้นในวันที่เล่นดีขนาดนั้นแต่ว่ามันเก็บผลลัพธ์ไม่ได้นะครับก็เลยโอเคมันก็ผ่านไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแก้ตัวเหลือเกินอยากจะแก้ตัวในความผิดพลาดในอดีตเหลือเกินนะครับแม้ว่ามันจะย้อนอะไรมามาไม่ได้แต่ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะก็อยากจะแก้ไขซึ่งวันนี้โอกาสนั้นมันได้มาแล้ว โอกาสที่เรารอคอยกันมันมาแล้ว และตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้อาร์เซนอลเรากำลังดีด้วยกำลังดีมากๆด้วย การเจอเซาแธมป์ตันเนี่ยหลายคนถ้าเกิดเป็นแฟนทีมอื่นเนี่ยอาจจะมองว่าง่ายนะอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แค่เซามันจะไปมันจะไปยากอะไรใช่ไหมใครใครก็ชนะได้แล้วเราฟอร์มดีครับฟอร์มดีแบบนี้เราน่าจะชนะชนะได้ไม่ยากหลายคนอาจจะคิดแต่สำหรับผมผมมองว่าเซาจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ใช้คำว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเราเลยก็ว่าได้ในช่วงหลังที่แบบเจอกันทีไรนะครับไม่เคยมีเกมง่ายสักเกมเลยนะครับไม่เคยมีเกมที่มันง่ายแบบง่ายขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งวันนี้ ผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งคืออยากจะเป็นการพิสูจน์ทีมชุดนี้ด้วยว่าแบบเออเนี่ยถ้าเกิดมาเจอกับทีมที่เซาแธมป์ตันซึ่งเซาแธมป์ตันเนี่ยผมมองว่าเขาก็น่าจะเล่นแบบเดิมในในในนัดก่อนที่ชนะเราได้แหละเล่นรับรอโต้ง่ายๆนะครับรับรอโต้รับเหนียวๆให้โกเซฟเยอะๆกองเกเออแผงหลังยืนกันเป็นระเบียบเป็น zone marking เป็น man marking ให้ดีๆมันมันน่าจะเป็นแบบนั้นมันจะเป็นบทบทพิสูจน์อีกขั้นหนึ่งว่าทีมเราในวันนี้ จะสามารถจะสามารถกลับไป เรียกว่าไงมันจะไม่กลับเรียกว่าไงมันจะสามารถแบบลบล้างสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้หรือเปล่าซึ่งผมเชื่อว่า นักเตะเรารวมถึงโค้ชเราเขารู้ดี เขาไม่เคยลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเราเห็นกันในสารคดี All or Nothing ว่าแบบอย่างโทนี่โพสทีมยังเอามาเป็นทีบิวเอามาเป็นแบบแรงกระตุ้นก่อนเกมเกมเนี้ย เซาแธมป์ตันพาเลซไบรตันเนี่ยเป็นสามเกมที่เราพลาดซึ่งนักเตะทุกคนรู้ว่าพวกเขาพลาดพวกเขาแพ้และทำให้ผลลัพธ์มันเป็นแบบนั้นพวกเขาผิดหวัง พวกเขารู้อยู่แล้วซึ่งผมมองว่าไอ้จุดเนี้ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่มิเกลอาร์เตต้าน่าจะเอามาใช้เป็นในส่วนของการกระตุ้นนักเตะในในห้องแต่งตัวก่อนเกมแน่นอนว่าแบบเฮ้ย นี่ไงปีที่แล้วที่พวกมึงเสียใจกันน่ะปีที่แล้วที่พวกมึงแพ้กันน่ะที่พวกมึงนั่งเซ็งกันน่ะมึงจำได้ไหมเรากลับมาอีกแล้วนะเว้ยเรามาเจอพวกมันอีกแล้วเรามาเจอทีมนี้อีกแล้ว ปีนี้อยากให้ซ้ำรอยปีที่แล้วหรือเปล่า ปีนี้อยากอยากจะแก้ไขหรือเปล่าอยากจะทำให้ดีหรือเปล่า ยังจำความรู้สึกเมื่อปีที่แล้วได้ไหม ปีนี้ต้องลงไปให้ทำปีนี้ต้องลงสนามไปเนี่ยต้องทำให้ได้ต้องเล่นให้ดีต้องเอาชนะให้ได้ ผมเชื่อว่าทีมคิดแบบนั้น ถ้าเกิดเราแบบเห็นบุคลิกภาพของนักเตะเรา บุคลิกภาพของโค้ชเรา เราน่าจะเห็นกันรู้กันดีนะครับ ดังนั้นผมจึงมองว่าเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ ในแง่ของความสำคัญ ผมมองว่าสำคัญ สำคัญทั้งในเรื่องของการปลดล็อกบางอย่างในใจนักเตะอะถ้าเกิดเราชนะมันได้มันก็ถือว่าเป็นการแบบเออกูชนะมึงสักทีเว้ยปีที่แล้วกูไม่ชนะมึงอะไรแบบนี้นะครับผมแต่โดยรวมผมมองว่าก็อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยถ้าหากว่าเขาจะเล่นเกมรับจริงๆเนี่ย เขาก็ถือว่าเล่นได้ดีนะในส่วนของเกมรับนะครับแล้วก็เกมสวนกลับเขาก็อันตรายนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเชอดัมอดัมอันสตอร์เนี่ยก็ถือว่ามีความเร็วทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงปีนี้มีกองกลางที่แบบที่ต้องบอกว่าฝีเท้าก็ดีนะครับอย่างโจอาดิโบมาเพิ่มด้วย ก็ รูปเกมเราอาจจะกดแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะทำทำประตูได้ไหมถ้าหากว่าเราทำทำประตูได้เร็วหรือว่าครองเกมได้หมดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมดังนั้นผมคิดว่าในวันนี้นะ สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์ผมให้เป็น สองศูนย์ ก็แล้วกันขออนุญาตเก็บ clean sheet อีกนัดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้กำลังเก็บ clean sheet มาต่อเนื่องเลยนะยังไงก็ สองศูนย์ ก็แล้วกันนะครับผมกับเซาแธมป์ตันในวันพรุ่งนี้นะครับสองทุ่มตรงนะครับทีนี้ผมขอถามทุกคนหน่อยนะครับทุกคนคิดว่าเกมนี้ ผลการแข่งขันสกอร์เนี่ยจะจบเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าสกอร์เท่าไหร่คิดว่า สองศูนย์ เหมือนผมไหมหรือว่า สามศูนย์ สี่ศูนย์ หรือว่าไม่ถึงหรือว่าเสมอยังไงก็ได้นะครับคิดเห็นคิดเหมือนกันคิดต่างเนี่ยกันได้หมดเลยนะครับยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับผมคลิป kick off ก่อนเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูบอลไปด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็จะเป็นคลิป What a Game เป็นรายการหลังเกมนะครับจะเป็นรายการสดนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะฮะกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด พี่ๆคนไหนนะฮะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมสามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผมหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยที่หน้าจอเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผมลงทุนไปมหาศาลมากผมตั้งใจจะทำให้มันดีมากๆยังไงก็ ผมจะทำให้ดีใน part ของผมแล้วก็ผมอยากที่จะรบกวนทุกคนช่วย support ผมหน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะโอเควันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับทุกคนดูบอลให้สนุกครับ